สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อ้อยนั้นเป็นพืชอุตสาหกรรมนะครับที่มีการบริหารจัดการในพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับการจัดการในเรื่องของวัชพืชนั้นก็จำเป็นที่เราจะต้องใช้สารกำจัดวัชพืชด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยจ้องชาวไร่มีโอกาสอันดีนะครับที่ทางบาก้าเนี่ยจะมาแนะนำเรื่องของการใช้สารกำจัดวัชพืชเห็นว่าครั้งนี้มีของใหม่มาให้เราลองด้วยนะครับโดยที่จะเป็นสารที่จะควบคุมพืชวัชพืชใบกว้างได้นะครับจะเป็นตัวไหนอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็มาอยู่กับเจ้าหน้าที่ของทางบาก้านะครับอันนี้เป็นน้องมอสนะครับ
สวัสดีครับ ผมมอสนะครับจากบริษัทบาก้านะครับ
วันนี้เราจะมาฉีดยาเน้นเน้นคุมวันนี้เน้นคุมมากกว่า
คือ คือ จะเน้นคุมมากกว่าครับพี่โรจน์ก็คือจะเป็นบีคาโน่บวกบาการอนนะครับ
วันนี้เน้นคุมมากกว่า บีคาโนบวกบาการอนหนึ่ง
อ่าหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็บีคาโน่บวกกับอ่าโบนิต้านะครับ
ครับ โบนิต้าโบนิต้านี่ตัวใหม่
อ่าตัวนี้ ตัวใหม่เลยครับผมผมตัวนี้ก็คือเอามาทดลองก่อนเลยที่แปลงพี่นะครับ
ตัวใหม่เลยอืม
เป็นยาคุมใบกว้างนะครับ
โอเค อ่าโบนิต้านี่คือจะช่วยช่วยเรื่องใบกว้างซึ่งแต่เดิมเราไม่เคยมีมาเลยเนาะ
ใช่ครับผมใช่
อ่าทีนี้ฝั่งขวามือของผมเนี่ยนะฮะก็จะเป็นอันนี้เป็นอ้อยปลูกใหม่
อ่าครับใช่
อันนี้มอสจะให้ใช้เป็นตัวไหนครับ
เนื่องจากพื้นที่เรานะครับ ก็มีการปลูกอ้อยเสร็จแล้วก็ให้น้ำเลยนะครับเป็นการให้น้ำราดนะครับ
อืม ครับ
ตัวนี้เราก็จะมีตัวบีคาโน่นะครับ บวกกับบาการอน
บาการอน
อ่าก็เป็นยาคุมอ่าในเรื่องของยาคุมดินเปียกเลยนะครับเก่งมากๆตัวนี้นะครับก็อายุการคุมก็
อืม อ่า ครับ
สามถึงห้า เดือนเนี่ยแน่นอน
อ๋อ
อ่าใช่ครับสาม สามเดือนนี่คือแน่ๆครับ
สามสาม สามเดือนแน่ๆนะ
อ่า
โอเค
ตอนนี้ก็มีมีเทคโนโลยีเข้ามาใหม่ด้วยในเรื่องของโดรนนะครับ
อ่าซึ่งเราอันนี้ก็คือดินเปียกอย่างเงี้ยคนฉีดลำบาก
อ่า
รถไม่ต้องพูดถึงนะครับตอนนี้เราก็เลยใช้เป็นโดรนแทนนะ
ใช่ครับ
ส่วนด้านหลังของเราอันนี้เป็นอ้อยตอนะครับอายุประมาณเดือนหนึ่งอันนี้อ่ามอสจะให้ใช้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้ก็จะมีการทดลองสองตัวด้วยกันนะครับก็เป็นบีอ่าบีคาโน่บวกกับบาการอนหนึ่งแปลงละ
อ่าอ่าใช่ อ่า
อ่าแล้วก็เป็นบีคาโน่บวกกับโบเนต้าอีกหนึ่งแปลง
อ่า
อ่า
ก็คือเราจะแบ่งซอยย่อย
อ่า ใช่ครับพี่
ซอยย่อยในแปลงอีกทีหนึ่งนะครับว่าอ่าบีคาโนบาการอนให้ผลอย่างไรบีคาโนโบนิต้าให้ผลอย่างไรนอกจากนั้นคือเราก็ยังมีการควบคุมตัวแปรด้วยที่ว่า
ใช่ อ่า ใช่
เราไม่ได้ฉีดทั้งหมด เรายังเหลืออีกล็อกหนึ่งเพื่อที่จะให้คนเนี่ย มาฉีดด้วยแล้วดูว่าเออประสิทธิภาพมันแตกต่างกันแค่ไหนเนาะพูดถึงเรื่องของต้นทุนยาอะไรพวกนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ่าอ่า ตัวบีคาโน่บาการอนเนี่ยต้นทุนรวมกันแล้วอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทต่อไร่นะครับผม
อืม ครับ อ่าบีคาโนบวกบาการอนเป็นสองร้อยห้าสิบบาทต่อไร่อ่า
บวกกับ อ่า บวกกับอ่ ค่าโดรนอีกประมาณสักไร่ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อ่าตีว่าไร่ละร้อยไปเลยครับ
อ่าอ่าอ่าครับก็
อืม
สรุปก็อยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทไม่เกินนี้ต่อพื้นที่หนึ่งไร่
แล้วถ้าเกิดเป็นตัวบีคาโน่กับโบนิต้าล่ะราคาจะเท่าไหร่
อ่า ไม่แตกต่างจากบีคาโน่กับบาการอนนะครับ
เอาเรียกว่าพอๆกัน
พอๆกันครับก็อยู่ไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันประมาณนะครับ
พอๆกันอืม อ่าราวๆนี้ประมาณนี้เนาะ
ใช่
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของอัตราการผสมของยาหน่อยอ่ามอสผสมยังไงบ้างครับ
คือตัวบีคาโน่บวกบาการอนเนี่ยบีคาโน่นะครับอ่าสิบซีซีต่อพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ
สิบซีซีต่อไร่
อ่าบวกกับ
ขวดหนึ่งมันร้อย
ขวดหนึ่งร้อยซีซีใช้ได้สิบไร่ครับบวกกับบาการอนนะครับบาการอนนี่ก็คือห้าร้อยอ่าซีซีนะครับ
อืม อืม
ต่อพื้นที่หนึ่งไร่เหมือนกัน
การผสมเนี่ยคือพอถ้าเป็นผสมโดนเนี่ยมันก็ต้องผสมเข้มข้นหน่อยแต่ว่ายังไงซะตัวยาต้องได้ตามนี้
ใช่ก็คือ
อ่า
ถ้าถ้าจะคำนวณตามโดรนเนี่ยก็คือเรารู้ละอัตราต่อพื้นที่ไร่นะครับเดี๋ยว
อัตราฉีดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้อืม
อ่าเจ้าหน้าที่โดรนเดี๋ยวเขาจะคำนวณน้ำอะไรเขากลับไปเองอ่าใช่ครับ
อืม อืม ส่วนถ้าเกิดเราเอาฉีดแบบเดิมๆเนี่ยเราก็เอาให้ได้ตามนี้แล้วกันสมมติว่าเราเคยพ่นยาอยู่อ่าสองร้อยลิตรเราพ่นได้สิบไร่สมมติอย่างเงี้ยนะอ่าคุณก็บวกลบคูณหารเอาให้มันได้ตัวยาเข้มข้นตามนี้
อ่า อ่า ครับ
นะมันถึงจะได้ผลดีจริงๆนะครับอ่าแล้วถ้าเป็นตัวของบาอ่าโบนิต้าล่ะ
ใช่ครับ อ่า โบเนต้ากับบีคาโน่เองก็
อืม
ง่ายๆเลยครับบีคาโน่สิบซีซี
อืม
อ่าบวกกับโบเนต้าสิบกรัมนะครับบวกกันอ่า
อ่าบวกกันก็จะได้นะ
อ่าใช่ครับ
โอเคคือใช้ยาก็ต้องให้ถูกคุมเปียกคุมแห้งใช้ให้ถูกนะครับ
ใช่ครับผมการในเรื่องของความชื้นในดินเนี่ยครับสำคัญมากๆนะครับผม
อืม อืม อืม
บางตัวอ่าเป็นยาเปียกนะครับเอาไปดินเอาไปฉีดดินแห้งอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า
มันก็ไม่ได้แบบว่าออกฤทธิ์
ยามันก็ไม่เดินนะนะ
อ่าใช่ครับ
อย่างนี้วันนี้ก็เดี๋ยวเราก็ให้โดรนทำงานไป
อ่าครับพี่
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาเจอกันอีกตอนติดตามผลกันแล้วกันเนาะ
ได้ครับผม
ครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ผ่านมา ประมาณเดือนเศษแล้วนะครับก็พอดีว่าเดี๋ยววันนี้ผมก็จะต้องมีการ คูดร่องด้วยนะครับใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ย ก็เลยต้องมาดูก่อนแล้วกันว่า หญ้ามีมากน้อยแค่ไหนนะในแปลงนะเดี๋ยวเรามาดูในแปลงกันที่เราฉีดเป็นอย่างไร อ่าคุณผู้ชมเป็นไงครับ เท่าที่เห็นนี่นะฮะ ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะเกลี้ยงมากๆเลยนะครับมีอยู่ก็หลอมแหลมไม่มากอย่างนี้ ดูดิครับเรียบใช้ได้เลย อ่ามีเถาอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็น้อย นะครับ ถอนออกดีกว่า อ่าดูมันก็น้อยนะครับ ในบริเวณกออ้อยนะครับ ก็จะไม่มีเลยนะถ้าบริเวณกอนี้ ดูหน่อย โอ้อันนี้ดีมากเลยนะครับเนี่ย ดูที่โล่งๆนี้คุณผู้ชมเห็นเลยนะว่ามันที่มัน ดินขาวๆเลยนะครับ มีหญ้าน้อยมากๆน้อยมากๆอีแบบนี้คือเรียกว่าไม่มีก็ก็ก็พอที่จะพูดได้นะครับ อ่ามีเถา อยู่บ้างอะไรอย่างนี้เราก็ต้องกำจัดออก โดยรวม โอ้ น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ อันนี้คือแปลงที่เป็นโดรนฉีดนะ นี่ข้ามร่องมาร่องนี้ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ โอ้ ถ้าอย่างนี้ดีมากเลยดีมาก มาดูกันร่องนี้ต่อนะ เป็นไง คุณผู้ชม ขาวๆ เกลี้ยงๆอย่างนี้เลย ไม่มีหญ้าเลยนะ ใช้ได้เลย นี่นี่อ่ะ ระหว่างกอนะครับ ระหว่างกออ้อยก็ประมาณนี้ อ่ะไปไปอ่ะมีเถาบ้างนะ มีเถาอยู่บ้าง แต่ก็ อย่างเงี้ยก็ยังถือว่าน้อยแหละ เดี๋ยวผมดึงมันออกแป๊บ อย่างนี้ก็ถือว่าน้อยแหละ เพราะว่าคำว่ารกกับคำว่า เอ่อคำว่าหญ้ารกกับกับอย่างเงี้ยมันห่างไกลกันนะคุณผู้ชม มาจุดนี้นะ เป็นจุดที่เราใช้คนฉีดนะครับ ด้วยตัวยาที่เหมือนเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ใช้คนฉีดเป็นอย่างไร โอ้ ก็ดีนะครับ อืม ดูโดยรวมแล้วไม่แตกต่างกันนะ ในแง่ของประสิทธิภาพการใช้ยานะครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับ ในกออ้อยก็ไม่มีหญ้าขึ้นเลย โอ้ ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ย โอ้ ตัวยานี้ถือว่าโอเคเลย คุณจะใช้โดรนหรือจะใช้คนฉีดคุณก็ได้ผล ทั้งคู่นะครับ แต่ในแง่ของต้นทุนหรืออะไรก็ต้องไปบริหารกันเอาเองอีกทีหนึ่งว่ายังไงจะถูกกว่านะ อ่า มันก็มีบ้างนะครับ หลอมๆแหลมๆ แต่ก็คือแบบนี้มันไม่ไม่เป็นผมถือว่าไม่เป็นประเด็นนะครับ เพราะว่าในพื้นที่ขนาดนี้มีหญ้าหรือแค่นี้นี่มันถือว่าน้อยมากนะครับ เราไม่ถือเป็นประเด็นกันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูอีกที่อีกผ่านไปหน่อย อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีอ้อโอเค อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะจะถามว่าของคนมีหลงหลงไหมอันนี้ตามหัวร่องอะไรนี่เรายังเห็นอยู่บ้างนะครับ เนี่ย ตรงนี้จุดนี้มีนะ มีอยู่บ้างนะ ก็คือเอ่ออาจจะเกี่ยวกับการว่าพ่นทั่วหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ความสม่ำเสมอในการพ่นเนี่ยแหละอ่ะอาจจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าพูดถึงในภาพรวมแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ผมถือว่าตัวยาใช้ได้ผลเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็ที่เราฉีดวันนั้นนะ ก็มีทั้งเป็นอ้อยตอที่อยู่ฝั่งนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้ที่เป็นอ้อยใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันสักหน่อยว่าทางฝั่งอ้อยใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันสิ อ่ะ อันนี้มันเห็นง่ายๆครับ เห็นโล่งๆ เดี๋ยวเราเดินเดินไปทางนี้เลยแล้วกัน เดินตามหัวร่องไปเรื่อยๆ ส่องดูไป ก็เท่าที่ผมเห็นดูตอนนี้นะ ก็ต้องถือว่า โอเคเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เอ่อ โอ้โห ตรงนี้ ตรงเนี้ยหญ้า หญ้าน้อยนะครับ ระหว่างกอมีบ้างนะครับ มีให้เห็นบ้าง แต่ว่ามันมี อ่า อ่า นี่ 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 เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดู เพราะว่าช่องของเราเนี่ย เราถ่ายกันไม่หมกเม็ดอยู่แล้วนะ อย่างน้องมอสที่เขาเอายามาให้ลองเนี่ย เขาก็บอกว่าพูดได้เต็มที่นะครับ อันไหนเป็นอย่างไร เขาไม่ ไม่ใช่ว่า เออ เขามาฉีดให้เราแล้วเราจะต้องอวยอย่างเดียว เดี๋ยวเราให้ดู นี่ คุณผู้ชม อ่า ตรงบริเวณนี้นะครับ จะเห็นว่ามีหญ้าระหว่างกออ้อยอยู่ พอสมควรนะครับ ก็เป็นพวกผักขมนะ แล้วก็หญ้าพวกนั้น อย่างนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่า อันเนี้ยบางทีมันอาจจะเกิดจาก เอ่อ เรียกว่าไงอะ ความชื้น เออ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดวันที่ฉีดวันนั้นเนี่ย ทางฝั่งอ้อย อ้อยใหม่เนี่ย มัน มัน มันชื้นน้อยกว่านะครับ ความชื้นมันน้อยกว่า แล้วไอ้ยาพวกนี้มันเป็นยาคุม คุมความ เอ่อ ยาคุมเปียกแล้วกันนะ พวกนี้มันยาคุมเปียก ถ้าความชื้นมันไม่ถึงเนี่ย การประสิทธิภาพการทำงานของมันก็อาจจะไม่เต็มที่นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจาก เอ่อ ไอ้แปลงอ้อยต่อตรงนั้นที่ ที่ตอนนั้นมันเปียกกว่านะครับ ก็อันนี้ปัจจัยบางส่วนก็อาจจะมีผลนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนั้นนะเราก็รีรีรอรอกันอยู่ ก็เลย ก็เลยฉีดช้าไปนิดนึงนะครับ อันนี้ถ้าว่ากันไปถ้าเราฉีดกันได้ตอนที่มัน ให้น้ำเสร็จแล้วมาฉีดเลยเนี่ยนะ น่าจะ น่าจะดีกว่านี้ จริงๆอันนี้ผมก็ถือว่าผมก็น่าพอใจแล้วล่ะ ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะครับ ในเรื่องของการ ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ สูตรของบาก้านะครับ ชุดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคุมอ้อยใหม่อ้อยตอนะ อันนี้คือเป็นผลงานในรอบหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปกันแล้วกันนะว่าหลังจากคูดร่องไปแล้วเนี่ย ประสิทธิภาพในการคุมหญ้าของมันจะยังดีอยู่ไหมนะ เพราะว่าน้องมอสก็พูดอยู่ว่า เอ่อเจ้าบีคาโน่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีฤทธิ์ในการคุมได้ยาวนานนะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็มีการเปิดหน้าดินนะเพราะการฝังปุ๋ย ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันว่า อ่ามันจะได้ผลเป็นอย่างไรต่อไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เอ่อจากตอนแรกนะ ผมก็คิดว่าครบสามเดือนแล้วผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับ ว่าการทดลองการฉีดยาฆ่าหญ้าสูตรเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เราฉีดตั้งแต่เมื่อไหร่นะกุมภาใช่ไหมกุมภา มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาอุ้ยจะห้าเดือนด้วยซ้ำคุณผู้ชมตอนนี้จะห้าเดือนแล้วนะครับ เอ่อซึ่งยาฆ่าหญ้าสุนเนี่ยทางบาก้าเนี่ยเขาก็บอกผมมาว่ามันสามารถออกฤทธิ์คุมได้ตั้งแต่สามเดือนชัวร์ๆเขาพูดกับผมนะสามเดือนชัวร์ๆแล้วก็อาจจะได้ถึงห้าหรือหกเดือนนะครับเพราะงั้นวันนี้เนี่ยก็กำลังถือว่ากำลังดีเลยใกล้ๆจะห้าเดือนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แปลงอ้อยที่เราฉีดยาพวกนี้ มันจะได้ผลเป็นอย่างไรนะครับแปลงใหญ่ด้านนี้ เป็นยาฆ่าหญ้าเป็นบีคาโน่ นะครับบวกบาการอนนะครับซึ่งก็มีฤทธิ์ในการคุมวัชพืชพวกใบแคบนะครับ ฝั่งนี้คือคนฉีดนะครับแปลงนี้ยาวไปทางนู้นเลยเนี่ยเป็นคนฉีดนะครับ ส่วนฝั่งขวามือผมตรงนี้ ยาเดียวกันบีคาโน่บาการอนเหมือนกันแต่ว่าฝั่งนี้ทั้งหมดเป็นโดรนฉีดนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่า ผลที่ได้เป็นอย่างไรนะครับแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวลุยเข้าไปเลยดีกว่า เข้ามาดู เดี๋ยวผมจะเข้าไปสักนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้คือเข้าลึกมากไม่ได้นะคุณผู้ชมมันข้างข้างในมันเปียกอ่ะ <laughs> เอาแค่นี้แล้วกันคือข้างมันก็พอรู้แล้วล่ะ นี่ หญ้าที่อยู่ที่พื้นนะครับ ประมาณอย่างนี้เลย เป็นไงเห็นอยู่ต้นเดียว นี่ นอกนั้น ดูไปนะครับคุณผู้ชมมันก็จะ เรียกว่าค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างแหละไม่มีเลยแหละ อ่ะใช้คำว่าไม่มีเลยก็ได้แหละเนี่ย ดูโคนอ้อยนะครับ หญ้าตามโคนอ้อย นะครับไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นนะครับ ประมาณนี้ อ่ะฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้ ก็ไม่มีเหมือนกัน นะอันนี้คือฝั่งที่เป็นคนฉีดนะครับ คือเมื่อกี้ผมลองเอาโดรนบินดูแล้วมันก็ เรียกว่า ในจุดที่บางจุดที่มันเป็น ดินโล่งๆเนี่ยมันมันก็ไม่หญ้าไม่ขึ้นนะ มันไม่ใช่ว่าเออคืออ้อยคลุมแล้วหญ้าขึ้นไม่ได้นะ บางจุดที่แบบอ้อยมัน ขึ้นไม่ดีอ่ะก็ยังถือว่าเอาอยู่อยู่นะครับ เอาล่ะแล้วก็มาฝั่งนี้ ที่เป็นบีคาโนบาการอนเหมือนกันแต่เป็นโดรนฉีดนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเอาตรงฝั่งนี้ดีกว่าโล่งๆหน่อย อ่า ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมนั่งหน่อย ก็เรียกว่า พอๆกันนะครับไอ้หญ้าเนี่ยที่มีแค่เนี้ยแบบอย่างเงี้ยมันไม่กระทบอ้อยอยู่แล้วนะครับมันน้อยมากอ้อยมันก็โตแล้วด้วย มันเรียกว่ามันแย่งอ้อยไม่ทันแล้วอะ พวกสารอาหารนี่มันแย่งอ้อยไม่ทันแล้วแหละ เราคงจะต้องก็พูดได้ว่ามันต้องเรียกว่าได้ผลน่ะคือคือก็มันเห็นอย่างนี้เราจะพูดเป็นอื่นมันก็คงจะไม่ได้นะอันนี้คือผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ เอ่อได้สปอนเซอร์อะไรจากทางบาก้าเขาเลยนะ ก็คือแค่ เขาก็แค่มาแนะนำยา ให้เราใช้นะครับว่าปีนี้ บ้านเราจะลองสูตรนี้ไหมอะไรเงี้ยคือผมก็ลองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ผมก็บอกกับเขาตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าเออได้ผลเป็นยังไงคือผมพูดตามจริงนะ สรุปว่าฝั่งเนี้ย ที่เป็นอ้อยปลูกใหม่ ทั้งคนฉีดและโดนฉีดผมมองว่า ใกล้เคียงกันเดี๋ยวเราไปดูฝั่งอ้อยตอบ้างดีกว่าอ่ะก็เป็นฝั่งตรงข้ามนี้ อ่ะอ้อยตอเนี่ยมันจะมีหลายยาหน่อยเพราะว่า ทางบาก้าเขาเอายาตัวใหม่มาให้ลองด้วยคือไอ้ที่มันเป็นบีคาโน่บวกด้วยโบนิต้านะครับไอ้โบนิต้าเนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือมันเป็นยา คุมวัชพืชใบกว้างนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าแต่ก่อนแต่เดิมมันก็ไม่เคยมีนะครับเขาเพิ่งทำมาปีเนี้ยเขาก็เลยเอามาให้ลอง นะเดี๋ยวเราก็มาลองดูกันนะครับล็อกนี้เป็น โดรนฉีดบีคาโน่บวกโบนิต้านะครับอ่ะคุณผู้ชมเข้ามาแค่นี้ กล้องตามมาได้ไหม กล้องก็ตามมาไม่ถึงแล้วนะ <laughs> ก็หญ้าก็เนี่ยอย่างเงี้ยหลอมแหลมอย่างเงี้ย คุณผู้ชมคิดว่าไง ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับว่า เห็นเป็นอย่างนี้เป็นจุดที่ยอมรับได้หรือเปล่านะครับ ฝั่งเนี้ยผมเข้าใจว่า มัน จะมีหญ้าใบแคบอยู่ พอสมควรนะครับอ่ะตรงนั้นมีอ่ะมีผมบอกว่ามีนะผมไม่ได้บอกว่า ผมไม่ได้จะเชียร์กันสุดริมที่ประตูนะ อ่ะมันก็มี ร่องนี้ถือว่าเยอะหน่อยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะว่าเรามีการไถพลิกดินไปด้วยอะไรด้วยนะก็อาจจะส่งผล เดี๋ยวผมข้ามร่องมาร่องนี้หน่อยนึงขอแหวกหน่อย อ่ะนี่ ร่องนี้ก็ประมาณนี้ อย่างที่เห็น หลักๆก็จะเป็น ไม่ใช่หลักๆหรอกแห้วหมูแหละ แทบจะทั้งหมดนะครับเป็นแห้วหมูซึ่งก็ ตายยากอยู่แล้วเนาะ อืม ก็ประมาณนี้ ก็อันนี้คือ เนื่องจากโบนิต้าเขาเด่นคุมใบกว้างด้วยหรือเปล่านะมันเลยได้ผลเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งที่เป็น บาการอนบ้างดีกว่านะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูร่องนี้กันดีกว่านะครับ อืม ก็ เป็นแห้วหมูเหมือนเดิม นะครับ ยังเป็นแห้วหมูอยู่เหมือนเดิมซึ่งก็ขึ้นชื่อเรื่องความตายยาก อ่าแต่ว่าเดี๋ยวผมเข้าไปอีกลึกนึงเข้าไปอีกนิดหน่อยอีกหน่อย อ่ะมันก็ เรียกว่ามีอยู่เป็นกระจุกนี้ นะครับเป็นกระจุกนี้เวิ้งนี้มี นะครับ อ่าเลยเลยเข้าไปก็ ไม่เห็นนะครับ เรียกว่ามีเป็นช่วงๆแล้วกันเรียกว่ามีเป็นช่วงๆแล้วกัน นะ ผมว่าเอ่ออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า ในเรื่องของการฉีดการใช้โดรนฉีดที่แบบเป็นอ้อยตออ่ะ มัน เอ่อแตกมันมันมีผลส่งกระทบอะไรหรือเปล่านะคือผมไม่ได้ศึกษาเรื่องโดรนมาหรอกผมก็ไม่รู้นะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อ ฉีดลงดิน ยามันถึงดินดีหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะผมเดาเอานะ แล้วก็ เอ่อระหว่างทางนี่มันก็สี่เดือนกว่าจะห้าเดือนอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องของการให้น้ำที่เราให้ไปหลายรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะส่งผลไหมอ่าอันนี้ก็ลองมาวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับเราวิพากษ์วิจารณ์กันตามตรงนะครับ คือมันก็ไม่ได้มีอย่างนั้นทุกร่องนะครับ เนี่ยอย่างอย่างเนี้ยเดินมา สองสามร่องนี้ เนี่ยอ่ะดู อ่ะนี่มันก็ไม่มี อ่ะเนี่ยไม่มี เนี่ยไม่มีคือมัน มันมีไอ้แบบที่มีน่ะน้อยกว่าไม่มีเออผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่าแบบที่มีน้อยกว่าไม่มี งั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงที่มันเป็น คนฉีดบ้างดีกว่านะครับล็อกแรกเหมือนเดิมนะครับคนฉีดเราก็จะแบ่งเป็นสองล็อกเหมือนกันนะครับก็คือล็อกแรกก็จะเป็น บีคาโน่บวกโบนิต้านะครับที่คุมใบกว้าง คุมใบกว้างคุมเถาอะไรอย่างเงี้ย อืมตรงนี้ เออแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะไม่มีเถา นะตอนนี้นะ ตอนนี้ไม่เห็นเถาเลยนะ ที่เมื่อกี้เราเดินดูกันมาไม่เจอเถาเลยจริงๆนะครับ เนี่ยดินก็ชื้นๆอย่างเงี้ยปีนี้ดินอย่างเงี้ยแทบจะ แทบจะตลอดก็ว่าได้ นี่ประมาณนี้ อ่าคุณผู้ชมคิดว่าไง พอใจหรือเปล่า คอมเมนต์คุยกันได้นะครับหรือว่า ถ้าอยากจะ พูดคุยกัน แนะนำสูตรยากันก็ แนะนำกันได้โอเคไปเดี๋ยวเราไปดู ล็อกสุดท้ายนะครับที่เป็น บีคาโนบุกบาการอนที่เป็นคนฉีดนะครับ เข้ามา เกลี้ยงกริบเลย โอ้ย เละแล้วอะ เละละเละละ <laughs> ถอยก่อนเดี๋ยวไปเดินดู <laughs> ยุบยุบยุบ ไม่อยากติดอยู่ข้างในนะครับ <laughs> อ่ะ เป็นไง ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ การทดสอบการใช้ยา บาก้านะครับบีคาโนบาการอน แล้วก็บีคาโนโบนิต้านะครับทั้งแบบ ที่ใช้โดรนฉีดและแบบที่ใช้คนฉีดนะครับ สรุปกันอีกนิดหน่อยก็คือว่า ค่าใช้จ่ายในการฉีดนะครับจะตกประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่นะครับก็คือตัวยาเนี่ยสองร้อยห้าสิบ ค่าโดรนฉีดเนี่ยผมตีให้ร้อยนึงเลยแล้วกัน นะครับบางที่อาจจะฉีดถูกกว่านี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการทดลองครั้งนี้คือผมไม่ได้มีผลประโยชน์แอบแฝงอะไรนะครับผมไม่ได้ สปอนเซอร์จากบาก้าแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่าน้องมอสเขามาแนะนำ เราก็เลย ทำให้คุณผู้ชมดูไปด้วยนะครับแล้วที่สำคัญคือผมไม่ได้ขายยานะคุณผู้ชมนะก็เพียงแต่ว่าเราเป็นผู้ใช้นะครับแล้วใช้อะไรได้ผลอย่างไรผลการทดลองเป็นอย่างไรผมก็ เอามาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะผมก็คิดว่าครบถ้วนประมาณหนึ่งระยะเวลาการทดลองก็ถือว่า มีช่วงเวลาที่พอสมควรนะครับกับการที่เราจะเห็นผลอะไรต่างๆได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจ ชอบที่จะดูคลิปของเราอย่างนี้นะครับก็อยากจะให้ช่วยกดติดตามไว้หน่อยนะครับเพราะว่า กลุ่มผู้ชมของเรานะครับกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูแต่ว่าไม่ได้กดติดตามให้เราเลยก็อยากจะ ขอรบกวนนะครับจิ้มนิดนึงนะครับจิ้มปุ่มกดติดตามให้ผมนิดนึงนะ จะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าพอแค่นี้แล้วกันนะแล้วก็มาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ